อ้าว อัน พี่นี่อ๋ออันนี้มุก
อ๋อ
คืออ๋อไม่กล้าทักเลยอ่ะ
เสร็จยัง กลับได้ ดูสภาพสิ
ที่บ้านเขาจะจำได้ไหมเนี่ย อ่าชิชิ ดื่มเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าไม่ได้แต่งหน้าพี่หนิงอยู่ไหน
พี่หนิงเข้ามาแล้วก็สะดุดแล้วก็ไปแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะพอเป็นแบบ มันชอบหลุดอ่ะ
อืม อ่าทุกคนครับ พี่มุกมาแล้วนะครับ
จะไปแล้วนะครับ ดูสภาพสิฉันควรไปฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้
ไม่มีฟิลเตอร์เหรอ
ชอบใช้หน้าสด ใช้ยังไงล่ะฉันใช้ไม่เป็น ดูหน้าชี้ไหมกิ๊กกี้
อ่ะคุยคุยกับชีกัน
ใครฮะใคร
ซูชิ แล้วไปไหนแล้ว
ชี้ชี้เจ็บ อะไรนะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ดูหน้าชี้ไหมกิ๊กกี้
อ่ะคุยคุยกับชีกัน
ใครฮะใคร
ซูชิ แล้วไปไหนแล้ว
ชี้ชี้เจ็บ อะไรนะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
เนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ชี้ชี้ใครคะ ชี้ใครคะใครคะใครใครใคร
เอ่อ จ้างให้อยู่นิ่งๆได้ไหม ซูชิ
ง่วงละ
ซูชิ ไม่นิ่งเว้ย จำเราได้เปล่า
คุยกับหมา
ชี้จำเราได้เปล่า ชี้จำเราได้ไหม เราไง เราเคยให้อาหารนายด้วยนะ เคยให้ขนมด้วยนะ
ผู้หญิง
นายหญิงไง
ชีไม่คุยด้วยแล้วเนาะ ชีไม่คุยด้วยเขาไม่รู้ว่าหนูเป็นผู้หญิงเนาะ
เอ้า นายหญิงไง เธออ่าเธอก็ได้เธอ เราเคยให้ขนมเธอด้วยนะ ได้เปล่า
ไม่ได้
เสียใจ
ร้องเพลงให้สนุกค่ะ มาแล้วเห็นพี่หนิงมาเมื่อกี้
โอเคครับพักผ่อนครับ ไปเจอกันนะ ขอบคุณที่ขึ้นมาครับ
ไปไป
แต่เข้มก็ไปแล้ว
ครับ บายบาย
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ปิดยังไง ปิดยังไงวะ ปิดยังไงอีกแล้ว